พรรษาหนึ่งนี่ เราจะเห็นว่า มันไม่นานเลยเนี่ยอย่างที่ หลวงพ่อได้พูดเอาไว้เมื่อ วันเข้าพรรษา ว่าใครอย่าคิดว่ามันนาน มันประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น วันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันประเดี๋ยวเดียวจริงๆ ในพรรษานี่พระพุทธเจ้า ท่าน มีพระประสงค์อยากจะให้ ภิกษุสมณเณร ได้ อยู่จำพรรษา เพื่อประพฤติธรรม บำเพ็ญสมณธรรมให้เต็มที่ แสวงหา พระนิพพานให้เจอ หรือขจัดกิเลสอาสวะให้มันหมดสิ้นไป เพราะว่าเป็นฤดูกาลที่เหมาะสม ที่ อากาศมันก็ไม่ร้อนกันไป เพราะเพิ่งจะผ่านร้อนมา แล้วก็ยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาว เป็นฤดูกาลที่เหมาะสม ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม บำเพ็ญสมณธรรม อย่างดีเยี่ยมทีเดียว ในสมัยก่อนโน้น ภายในพรรษา ก็มีผู้บรรลุ ธรรมาภิสมัย คือ เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะกันก็มากมาย เป็นโคตรภูบุคคล เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบันก็เยอะ กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี จนกระทั่งถึงกายธรรมพระอรหันต์ก็มี มากมายกายกองทีเดียวเนี่ย เป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่พวกเรา พรรษานี้นี่ก็ที่ผ่านมานี่ก็เช่นเดียวกัน เราได้ ใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญสมณธรรม ซึ่งแต่ละรูป ก็จะทราบได้ด้วยตัวของตัวเอง ว่าได้เอาจริงเอาจังกันแค่ไหน ใช้วันเวลาที่ผ่านมานั้นน่ะ เป็นไปเพื่อการบำเพ็ญสมณธรรมทำพระนิพพานให้แจ้งกันแค่ไหน เราเนี่ย ทราบ โดยตัวของเราเองเป็นอย่างดี แต่โดยภาพรวมๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็เชื่อว่า ลูกทุกองค์นั้น มีความตั้งใจ ที่จะแสวงหา หนทางพระนิพพาน ตั้งใจจะทำพระนิพพานกันให้แจ้งกัน ทุกรูปเลยหลวงพ่อเชื่ออย่างนั้น มากหรือน้อยเท่านั้นแหละ เพราะว่าบางรูปก็มีกิจวัตรกิจกรรม มีกิจกรรม มีภารกิจที่หมู่คณะ ได้มอบหมายเอาไว้ให้ แต่ก็ทำภารกิจควบคู่กันไปกับจิตใจ ที่จะไม่ทำเลยเนี่ย หลวงพ่อคิดว่า ในวัดของเราเนี่ยไม่มีหรอก มีแต่มากหรือน้อย ก็ให้สังเกตดู ผลที่มันออกมา ว่าเราประกอบเหตุกันเป็นอย่างไร ถ้าประกอบเหตุดีผลมันก็ดีตามไปด้วย เราจะสังเกตว่าเรามีประสบการณ์ภายในเนี่ย เกิดขึ้นเป็นรางวัล สำหรับการทำความเพียรของเรา บางคนก็ หยุดใจเป็น บางคนก็หยุดมาก บางคนก็หยุดได้น้อย ใจโล่งก็มีโปร่งเบาสบาย ใจขยาย เห็นแสงสว่างภายใน เห็นดวงธรรม เข้าถึงกายภายในก็มี ถึงพระธรรมกายก็มี แต่ก็เร็วกันไปตามลำดับ ลดลงไปเรื่อย โล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยจะมีเยอะ แสงสว่างก็น้อยลงไป จนกระทั่งถึงธรรมกาย แต่ก็ได้ชื่อว่าลูกทุกองค์เนี่ย ได้ใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ ในการสร้างบารมี เอาบุญทุกอย่าง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งช่วยเหลือกิจการงานส่วนรวม บางท่านก็เรียนปริยัติ บางท่านก็ปฏิบัติ บางท่านก็ทั้งเรียนด้วยทั้งสอนด้วย บางท่านก็ไปเป็นพระอาจารย์ให้กับญาติโยมทั้งหลาย หรือชักชวนญาติโยมทั้งหลาย ให้มาสร้างคุณงามความดีความดี บำเพ็ญ บุญญกิริยาวัตถุ สามประการสิบประการเป็นต้น ก็เป็นความดีงามเป็นบารมีของลูกทุกๆองค์นั่นแหละ เราจะชื่นอกชื่นใจกันแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราประกอบเหตุกัน มากน้อยเพียงใด แต่อย่างน้อยมันก็เป็นบารมีของ ทุกรูป ที่ ตั้งใจทำกันมาทุกพรรษา โดยเฉพาะพรรษานี้เนี่ย ก็ทำกันควบคู่กันไปกับภารกิจต่างๆ ปัญหามีแล้วก็แก้กันไป งานก็ทำไป บุญก็สร้างกันไป ภาวนาก็เจริญกันไป นั่งเจริญสมาธิภาวนา ยากที่ใครๆจะทำได้อย่างเรา แต่อย่างไรเราก็ไม่ควรประมาท จะต้องใช้ชีวิตของเราให้มันเป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี ให้มันยิ่งไปกว่านี้นะ เพราะว่า เรายังเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารกันอยู่ ยังเป็นเฉลยเขาอยู่ เขายังเอาความโลภความโกรธความหลงกิเลสอาสวะต่างๆมาบังคับบัญชาของเราอยู่ ซึ่งเราก็รู้ตัวของเราเอง และเป้าของเราคือต้องการจะหลุดจะพ้นจากเขา ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นบารมีที่เราทำผ่านมาเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจนะลูกนะ ว่าเราเนี่ยมีบุญมีบารมีเยอะแล้ว จะนอนทอดหุยหรือ ขยักในการสร้างความดีเอาไว้ก่อน คิดว่าแค่นี้ก็ทำมามากเพียงพอแล้ว จะหยุดบ้างหย่อนบ้าง อย่าคิดอย่างนั้นนะลูกนะ ความตายไม่มีนิมิตหมาย เป้าหมายชีวิตยังไม่ปรากฏ นั่น ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เรายังบารมีอ่อนอยู่ ยังจะต้องสร้างกันให้มันแก่กล้ากัน ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษา เราเรียกว่าวันมหาปวารณา จะต้องรักษาอีกหนึ่งราตรี พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ออกพรรษากัน ที่ผ่านมานั้นน่ะ ถ้า รูปไหน ยังทำความเพียรกันยังไม่เต็มที่ มันยังไม่อิ่มอกอิ่มใจ นึกทีไรก็ยังไม่ปิติ ยังไม่ภาคภูมิใจ ว่าเราผ่านพรรษามาเนี่ย ด้วยการชำระกายวาจาใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนกระทั่งความบริสุทธิ์ผุดเกิดขึ้นมากลางหยุดกลางนิ่ง ก็ให้เอาวันนี้นะลูกนะ วันสุดท้ายนี่แหละ สร้างประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงาม ให้มันเกิดขึ้นกับตัวของเราเอง วันเพ็ญ คืนสิบห้าค่ำวันนี้นี่ เป็นวันสำคัญทีเดียว วันที่พระจันทร์เต็มดวง สว่างไสว พระนิพพานท่านส่งผังสำเร็จเอามาให้ ความสว่างมันปรากฏเกิดขึ้น บนท้องฟ้า สว่างในจักรวาล ถ้าหากว่า ได้ใช้วันเวลาในวันนี้ประพฤติธรรมกันอย่างเต็มที่ โอกาสที่เราจะเข้าถึงธรรม ถึงพระธรรมกายภายในเนี่ย มีมากทีเดียว ดู หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเป็นตัวอย่าง ท่านใช้วันเดียวคืนเดียวท่านนั้นเองแหละ ได้เห็นผังของชีวิต แผนผังที่แท้จริงของชีวิต ในคืนสิบห้าค่ำเหมือนกัน วันนี้ก็คืนสิบห้าค่ำ ก็หวังว่า บนท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ ภายใน โลกทุกองค์ก็คงจะสว่างด้วยแสงธรรม ซึ่ง ถ้าหากว่าความสว่างปรากฏเกิดขึ้นใน กลางกาย หลับตาแล้วมันไม่มืด ความปีติ ความภาคภูมิใจก็จะมาเกิดขึ้นแก่เรา ความปีติขนพองสยองก้าวเกิดขึ้นแก่ ชาวสวรรค์ที่มีทิพจักขุ เกิดขึ้นแก่ผู้มีญาณทัศนะ ที่ได้เห็น ภาพแห่งความดีงามของเรา ที่กำลังทำความเพียร ทำหยุดทำนิ่ง จนกระทั่งมันสว่างโพลงภายใน เห็น เส้นทางสายกลาง ทางไปสู่อายตนะนิพพาน ทางแห่งความบริสุทธิ์ ทางแห่งพระอริยเจ้า สว่างโพลงเกิดขึ้นมา เขาจะเกิดความปีติปราโมทย์ใจเช่นเดียวกับตัวของเรา ใช้วันนี้นะลูกนะ ให้เป็นประโยชน์ ต่อการ บำเพ็ญสมณธรรม เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้กล่าวคำปวารณากันเอาไว้ ว่า ใครเห็นก็ดี ได้ยินก็ดี สงสัยก็ดี ว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ควร ทำสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ขวางทางไปสู่อายตนะนิพพาน ขวางการทำพระนิพพานให้แจ้ง เราภาวนาไว้ซึ่งกันและกัน ระหว่างอวโสกับพันเตเนี่ยตั้งแต่หลวงพ่อเรื่อยไป ถึงผู้บวชใหม่ ถึงนวกะ จากนวกะ ถึงมหาถึงพระเถระทั้งหลายพอได้เห็นได้ยินหรือสงสัย ในสิ่งที่ได้กระทำเอา แล้วมันขวางทางพระนิพพาน ก็ให้อาศัยความเอ็นดู อาศัย วิญญาณกัลยาณมิตร แนะนำ ตักเตือนโดยธรรม ชี้ขุมทรัพย์ให้ซึ่งกันและกัน ว่าไม่ควรจะทำในสิ่งนี้ มันจะเป็นอุปสรรคต่อการไปสู่อายตนะนิพพาน เมื่อใครได้รับคำแนะนำอย่างนี้แล้ว ก็ทำใจให้นิ่งๆเอาไว้เนี่ย รับฟังด้วยใจที่เป็นปกติ ถ้าสิ่งที่เขาแนะนำนั้นมันเป็นจริงเราก็แก้ไขซะ ถ้ามันไม่จริง เราก็ให้อภัย กับผู้ที่เขา ได้มาแนะนำเราเนี่ย แล้วก็ขอบคุณเขาไป อย่าขุ่นมัวนะลูกนะ มันผิดหลักวิชา หลักวิชาที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าท่านวางแบบแผนเอาไว้ ตั้งแต่ในสมัย ที่พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เป็นแบบเป็นแผนให้ตักเตือนแนะนำกันได้ระหว่าง ผู้ อาวุโสกับพันเตเนี่ย ให้ตักเตือนกันโดยธรรมโดยความปรารถนาดีกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่ติเตียนหรือนินทาอะไรต่างๆเหล่านั้นเพื่อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ผู้เตือนก็ได้บุญผู้ถูกเตือน ก็ได้รับประโยชน์ เพราะเออมีคนคอยดูแล เอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยเรามีความรักปรารถนาดีต่อเราจะชี้ขุมทรัพย์ข้อบกพร่องของเราเอาไว้ เราจะได้ปรับปรุงแก้ไข เมื่อแก้ไขแล้วความสมบูรณ์ ก็จะได้เกิดขึ้นแก่ตัวของเรานั่นแหละ เป็นการแนะนำสร้างสรรค์กันนี่เป็นสิ่งที่ดีงาม ควรที่จะรักษาธรรมเนียมนี้เอาไว้ และนอกจากรักษาธรรมเนียมแล้วก็ควรจะ ให้มันเป็นหลักวิชา ในการที่จะประคับประคองกันไป สู่ฝั่งของพระนิพพาน แต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยเนื่องจากว่า ยังมีกิเลสยังมีอาสวะ พอผู้เตือนมาแนะนำมาตักเตือน ก็มักจะขุ่นมัวกันก่อน ความขุ่นมัวก็เลยบดบังหนทางพระนิพพาน บดบังดวงปัญญา ปัญญาที่มีอยู่ มันก็ไม่ได้เอามาใช้มันเอามาเอาความขุ่นมัวขัดเคืองใจมาใช้กันซะก่อนเอาทิฏฐิมานะมาใช้กัน เพราะฉะนั้นประโยชน์มันก็ไม่เกิดขึ้น ทั้งตัวผู้แนะ ทั้งตัวผู้ที่ถูก แนะนำ ทั้งสองฝ่ายไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะถูกความขุ่นมัวมานะทิฏฐิ ถือตัวว่าเออ ฉันรู้ดีกว่าเธอเธอไม่ต้องมาเตือนฉันหรอกฉันเข้าใจดีแล้ว อะไรอย่างนั้นเมื่อความขุ่นมัวเกิดขึ้นช่องว่างระหว่างทั้งสองก็เกิดขึ้น เคยมองหน้ากันอย่าง มีความสุข มีความรักมีความปรารถนาดีห่วงใย ก็ไม่ค่อยอยากจะมองหน้ากันแล้วมองก็ได้หางตาชายตา หรือเบือนหน้าไปคนละทิศคนละทางถ้อยคำที่เคยพูดออกมาเลยเป็นถ้อยคำที่เป็นที่รักซึ่งกันและกัน ก็กลายเป็นถ้อยคำที่นำมาซึ่ง ความร้อนอกร้อนใจห่างเหินกันไป สิ่งที่มักจะเจอเจอที่ผ่านๆมาเป็นเช่นนี้ พรรษานี้นะลูกนะ เอาใหม่ ไอ้ที่ผ่านไปก็แล้วกันไป เราไม่มีโอกาสที่จะไปแก้สิ่งที่หนหลังได้ที่หนหลังที่มันผ่านมาแล้วเมื่อเรายังแก้อดีตไม่ได้ เราก็ สร้างปัจจุบันและในอนาคตให้มันดีขึ้นโดยการทำตามแบบแผนตามหลักวิชา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงวางเอาไว้ และในสมัยพุทธกาลเมื่อปวารณาซึ่งกันและกันแล้วก็แยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม หาที่วิเวก พบสถานที่รื่นรมย์ตรงไหน โคนไม้ล้อมฟางก็ดี ในถ้ำในเหว ในอารามที่ว่าง ที่ภูเขาชายทะเล ป่าไม้ ที่ไหนที่เหมาะสมอยู่แล้วสบาย สบายปราศจาก เหลือบยุงเล่นไลคนภัยคนพาลดินอากาศฟ้าเหมาะสมอาหารการกินสมบูรณ์ ก็ใช้สถานที่นั้นประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เอาตอนที่ปวารณากันนี่แหละ และก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม อยู่ห่างกันก็ยังระลึกนึกถึงกัน พอได้ยินข่าวคราว จากใครที่เข้ามาเยี่ยมเยียนว่า เพื่อนสหธรรมิกองค์นั้นองค์นี้เนี่ย กำลังจะ ออกนอกเส้นทางออกนอกลู่นอกทาง จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ยังอาศัยความเอ็นดูบางองค์นี่ก็ ไปเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่ หาทางที่จะแนะนำเพื่อนสหธรรมิกตามที่ได้ภาวนากันเอาไว้บางองค์ก็เตือนโดยตรงตอนนั้นได้ บางองค์ก็ต้องหาโอกาสเตือนทางอ้อม ค่อยๆอ้อมค้อมเลียบเคียงกันไปปรับจิตปรับใจจนกระทั่งเขาจิตใจ เกลี้ยงเกลาสะอาดพอที่จะรองรับคำแนะนำที่ดีได้ก็แนะนำกันไป แบบแผนนี้เป็นสิ่งดีงามนะลูกนะ เราจะต้อง ไปสู่อายตนะนิพพานด้วยกัน ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วยกันเป็นทีม ทีมเนี่ยจะไปด้วยกันได้มันจะต้อง ความรู้เท่าเทียมทันกันทั้งทีมความบริสุทธิ์เท่าเทียมทันกันทั้งทีม เราจะไปตามลำพังไม่ได้หรอกสิทธิแห่งธรรมนี่เนี่ย ต้องไปเป็นทีมกัน เพราะฉะนั้นแม้ แม้ว่า เราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็แล้วแต่ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่นี่เมื่อได้เห็นได้ยินสงสัยอะไรต่างๆที่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการไปสู่ที่สุดแห่งธรรมหรือเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญสมณธรรมหรืออุปสรรคต่อการบำประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้เนี่ยแนะนำตักเตือนกันได้นะลูกนะ ก็หาโอกาสมาแนะนำมาตักเตือนกันมาเป็นกัลยาณมิตรกัน ทำสิ่งที่ภาวนาเอาไว้ในวันนี้เนี่ย ให้มันเป็นจริงเป็นจังกันขึ้นมาให้ได้แต่ก็ให้สังเกตให้ดี ว่าเราจะแนะนำตรงๆในตอนนั้นทันที หรือจะหาทางอ้อม จะเตือนทางอ้อมก็เลือกเอา แล้วแต่ธาตุจริตอัธยาศัยแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแต่ว่าเป้าหมายมุ่งเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์นะลูกนะ ถ้าอย่างนี้แล้วทีมของเราจะเป็นทีมแห่งความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์อันนี้แหละ จะเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรู้แจ้ง ที่จะทำให้เกิดความรู้เท่าเทียมทันกันทั้งทีมเมื่อความบริสุทธิ์และความรู้แจ้งเกิดขึ้นในหมู่คณะของเราในทีมของเรา ที่สุดแห่งธรรมก็อยู่ในกำมือเรานะลูกนะ ที่สุดแห่งธรรมก็อยู่ในกำมือของเราจำคำนี้เอาไว้ให้ดีทีเดียว เราได้ภาวนากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต่อ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติธรรมกันให้เต็มที่บำเพ็ญสมณธรรมกันต่อไป ออกพรรษาแล้วมีเวลาว่าง แปดเดือน มากกว่าอยู่ในพรรษานี่ แล้วก็ จะต้องทำความเพียรกันต่อไป อย่าทำความเพียรเฉพาะภายในพรรษาเท่านั้น ภายในพรรษาก็ถือว่าเรามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน มีความอบอุ่นใจประพฤติธรรมร่วมกันออกพรรษาแล้วบางท่านอาจจะแยกย้ายกันออกไป ตามที่ต่างๆก็ ให้ ใช้วันเวลา นอกพรรษานั้น บำเพ็ญสมณธรรมเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ให้ภารกิจกับจิตใจนี่ ต้องไปด้วยกัน ทำควบคู่กันไปอย่างนี้ บารมีมันก็เกิดขึ้นกับเราทุกวันทุกคืน หลวงพ่อหวังว่าลูกทุกองค์เนี่ยจะได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย มีความปรารถนามากทีเดียว ไม่เคยหลุดจากใจเลย ตั้งแต่บวชมาพรรษานี้ก็เป็นพรรษาที่สามสิบสอง ความตั้งใจเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่อยากจะให้ลูกทุกๆองค์ทุกรูป ทั้งพระทั้งเณร รวมถึงอุบาสกอุบาสิกานั้นด้วย ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย แต่ความปรารถนาของหลวงพ่อจะสมหวังนั่นนะลูกทุกรูปทุกองค์ต้องร่วมมือกัน ต้องปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนากันไป ทุกวันทุกคืนทำมันไปเรื่อยให้มันสม่ำเสมอ สักวันหนึ่งเมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยม จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เราต้องเข้าถึงอย่างแน่นอน หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ ท่านพูดคำที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง ญาณทัศนะของท่านบริสุทธิ์แม่นยำทีเดียว ท่านก็ยืนยันเสมอมาว่า ทุกคนมีดวงธรรมอยู่ภายในตัว ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ถ้าไม่มีดวงธรรมตรงนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ และดวงธรรมตรงนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ถ้าทำถูกหลักวิชา มีความเพียร แล้วใจต้องใสเยือกเย็นทีเดียว ใจต้องใสต้องเยือกเย็น ถ้าทำอย่างนี้แล้วเข้าถึงทุกคน หลวงพ่อก็เชื่อโดยไม่มีการคลางแคลงเลยว่าสิ่งที่ ท่านได้พูด สั่งสอนเอาไว้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นจริง เพราะฉะนั้น ลูกทุกองค์ ภิกษุสมณเณร ถ้าหากว่ามีความเพียร ทำอย่างสม่ำเสมอ ให้มันถูกหลักวิชาการ และใจให้ใสเยือกเย็น มันก็จะต้องเข้าถึงอย่างแน่นอนกำลังบุญของทุกรูปเนี่ยมันมีเหลือเฟือ ที่จะเข้าถึงอยู่แล้ว จะขาดก็ขาดในสิ่งที่ว่าเอาจริง และถูกหลักวิชาไหม สม่ำเสมอไหม ใจเยือกเย็นไหมเท่านั้นแหละ ถ้ามีบุญน้อยเนี่ย เราจะมาอยู่บวช อยู่ร่วมอารามกันเดียวกันเนี่ยยาก กระแสบาปอกุศลมันก็จะฉุดจะเหนี่ยวจะลังเอาไป แต่นี่กระแสบุญเขา ดึงดูดเอามา มารวมเป็นหมู่กัน เหมือนฝูงนกเข้าฝูงนกฝูงเนื้อเข้าฝูงเนื้อฝูงปลาอยู่ในฝูงปลา ธรรมกายก็ต้องอยู่ในหมู่ของธรรมกาย เพราะนั้นยังไงเนี่ย บุญเก่าของเราเนี่ยมันมีเหลือเฟือนะลูกนะเหลือแต่ว่าจริงแค่ไหน ถ้าจริงถูกหลักวิชาการ สม่ำเสมอ ใจใสเยือกเย็นอย่างนี้ก็จะต้องเข้าถึงของจริงอย่างแน่นอน ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา สาธุการแก่ลูกทุกๆคนที่ได้นำปัจจัย มาสร้างมหาทานบารมีร่วมกับหลวงพ่อนี้เนี่ย ก็ขอให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระต้นธาตุตนธรรมพุทธเจ้าจักรพรรดิหลวงพ่อวัดปากน้ำคุณยายอาจารย์มหาทานบารมี ตลอดจนกระทั่งความดีทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมอบรมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้ถอยพืชเกิดลงมาในมนุษย์ปราบมานี สร้างความดีเรื่อยมา ทั้งบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ รวมเป็นบารมีสามสิบทัศ ให้บารมีทั้งหมดมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ให้สะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจาก กิเลสอาสวะวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มีดีต่างๆให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกองค์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ให้อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆให้ปลอดกังวลปลอดจากอุปกิเลสจากนิวรธรรมทั้งหลาย ปลอดจากอุปสรรคต่างๆนานาที่จะมาขัดขวางในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการสร้างบารมีในการบำเพ็ญสมณธรรมในการปฏิบัติภารกิจที่หลวงพ่อและหมู่คณะได้มอบหมายเอาไว้ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญและคุณยายอาจารย์ได้บรรลุขอจงบรรลุธรรมนั้นให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้นไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวาทั้งหลาย จะแนะนำสั่งสอนบุคคลใดจะเป็นบัวเหล่าไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นปัทะปรมะก็ตามที่ใครๆไม่อาจโปรดได้ก็ให้บารมีนี้สามารถโปรดได้หมดทุกคนไม่มีเว้นเลยแม้แต่คนเดียวความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกองค์ได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้วเป็นความปรารถนาเพื่อเป็นไป เพื่อการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ